ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ ใช้เศษอาหารที่เหลือใช้จากครัวนะครับ เช่นเศษผัก เศษผลไม้หัวปลานะครับนำมาผสมกับมูลสัตว์ เช่นขี้งัวขี้ไก่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มีตะกร้าพลาสติกอีกหนึ่งใบนะครับ ไว้ใส่นะครับ
เราจะใช้ตะกร้าที่มีเป็นรูนะครับ เพื่อให้มี อากาศเข้าครับถ้าจะช่วยให้จุลินทรีย์ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นไม่ใช้แบบทึบๆนะครับถ้าไม่มีก็เป็นพวกตะกร้ายี่สิบบาทก็ได้ครับที่ใส่เสื้อผ้าครับ ประมาณนั้นครับแต่ผมมีอย่างนี้ผมก็ใช้อย่างนี้ครับ เศษอาหารสามส่วนนะครับอันนี้คือหนึ่งส่วนนะครับ ใส่ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับให้มันพอดีพอดี สอง สาม อันนี้อันนี้ขี้งัวอีกหนึ่งส่วนนะครับ เทผสมลงไปเลยนะครับ เศษเศษผลไม้เศษผักสามขี้งัวหนึ่งนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากันนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งส่วนก็คือ รดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆ ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็คลุกนะครับ ครับหลังจากนั้น เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัก เศษนี่นะครับอาหารที่เราคลุกแล้วใส่ลงไปครับ หลังจากเราใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะครับเราก็นำตะกร้านี้ไปไว้ในที่ร่มนะครับจะเป็นหลังบ้านแล้วบ้านใครมีที่กว้างๆก็ไปให้ห่างๆบ้านหน่อยแต่ถ้ามีแมลงมาตอมเราก็หาพวกสแลนหรือเป็นมุ้งลวดก็ได้ครับมาคลุมไว้แต่อย่าใช้ผ้าที่มันทึบๆนะครับ พอครบเจ็ดวัน เราก็เทออกมานะครับต้องเทออกมานะแล้วก็เอาน้ำราดเหมือนเดิมให้ชุ่มๆแล้วก็คลุก นะครับเสร็จปุ๊บก็เอากลับมาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ไปวางไว้ที่เดิมครบเจ็ดวันต่อมาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบสี่สิบวันนะครับ สี่สิบวันครับประมาณจะแห้งนะครับแล้วเราก็เทออกมา ไว้ในที่ร่ม มันจะเป็น ละเอียดเลยครับมันจะละเอียดมันจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับมันจะละเอียดเป็นปุ๋ยเลยครับเหมือนดินเลยครับ อันนั้นนะครับเวลาเราแห้งแล้วเราก็มาโรยต้นไม้ที่เราต้องการเลยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะครับธาตุอาหารนี่ครบเลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับวิธีนี้ได้ผลนะครับ ดีมากเลยครับ